Action.
สวัสดีครับ พ้อกับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้อยู่กับช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel นะครับพี่น้อง อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยเฮ้ย ตาเหลียงว่ามันตาแมว กินยาอีก
กินหญ้าปันง่วงน่ะ
สวัสดีพี่น้องเพื่อนแม่เฮา
ครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้สิเสนอโตน้องใหม่ครับผม
ผมสวัสดีครับ ผมกิ๊กกฤษณะครับผม เป็นเขามานะครับผม เป็นน้องใหม่นะครับ
หลายคนอาจสิถามหาน้องรถนี่เด้น้องรถ ช่วง
ผมครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้ผมอาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปกินนะครับ เพราะว่า ปากแตกพี่น้อง ไม่ ยิบหาเข็มเนี่ยข้าง บ่ได้เฮ็ดมาก็ต่อไปก็สิเฮ็ดแล้วแหละครับ แล้วเฮาสิมาถามสองคนนี่เนาะครับ ว่าเป็นหยังคืออยากเข้ามาอยู่แก๊ง104คืออยากเข้ามา มันบ่ได้เฮ็ดคลิปจริง ๆ จังๆจักเทื่อพี่น้องไอ้นี่ก็เพิ่งมาได้ 2-3 มื้อนะเนาะ
แม่นครับ
ชื่อกิจ
ครับ
ครับผมทักมาหาผมในเฟซว่าอยากมาเสนอผลงานเพลง อ่ะผมก็เปิดโอกาสให้น้องก็ร้องให้ฟังแล้วแหละซึ่งมื้อนั้นผมบ่ได้ถ่ายคลิปจะลงอีกช่องหนึง เป็นช่องจ้าบอยแล้วก็ช่องแก๊ง104นะเป็นหยังคืออยากเข้ามา
ก็ ผมก็ อยากเข้ามาสานฝันครับผม
สานฝัน
เป็นเด็กน้อย มีความฝันครับว่าอยากเป็นนักร้องครับ มาจากอุบลราชธานีนะครับผม ตั้งใจมาครับ
อำเภอใดบอกคนน้ำแน่
อำเภอกุดข้าวปุ้นครับผม
ขอบคุณ อ่ะ
ตั้งใจมาเลยครับ
โตนี่ใจถึงเฮายอมรับว่า พี่น้องครับ น้องคนนี้ขี่รถมาหาผมโทรหาผมทีเดียวว่าสิมาแล้วน้องมันก็มาฮอดน้องมันก็โทรหาผมให้ผมออกไปหับผมก็ให้มื้อนั้นผู้ใดไปหับรถมันมาออกไปหับ
แม่ครับ ผมไปรับครับ
ให้รถออกไปหับหน้าปากทาง ซึ่งเขามีความฝันอีหลีครับพี่น้องผมยอมใจเขาเลย ซึ่งเดินทางมาอยากมาเสนอ ผลงานเพลงอยากสานฝัน แต่ว่าผมก็ฟังแล้วแหละผมก็ว่าม่วนสิม่วนบ่ม่วนแล้วผมสิให้พี่น้อง
ลองฟังเบิ่งกันวะ
คอมเมนต์แล้วก็ลองฟังเบิ่งครับว่าสิม่วนบ่ให้พี่น้องตัดสินใจแต่ว่าผมกะ สานฝันให้น้องมันเพราะว่ามันมาฮอดนี่แล้วแต่ว่าอาจสิช้าแหน่จักหน่อยก็ต้องรอ
ครับผม
เพราะว่าเฮาส่งอาจารย์เฮ็ดดนตรีไปแล้วแหละเดี๋ยวกะคิวเขากะยาวเฮาก็ต้องรอจักหน่อย
ครับ
โตมีเพลงหยังที่สิมาร้อง
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด้
ครับผม
แนวนี้เพราะมันว่ามาปุ๊บปั๊บมันสิ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้เลยเด้
ครับ
ทุกคนสิฮู้จักเฮา
โตมีเพลงหยังที่สิมาร้องให้ FC เพิ่นฟัง
เออมันมีหยังสิฝากให้ FC เพิ่นฟัง
เพลง เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเองนะครับผม
แต่งเองพร้อม
ครับ
โอ้ฝากน้องมันเด้อครับแต่งเองพร้อมครับ
สุดยอดเลย
เพลงที่มีชื่อว่าฟ้าผ่าใจครับผม
หืม
โอ้
ฟ้าผ่าใจครับ
รถ
เป็นตาย้าน
ฟ้าผ่าใจ
ต่อไปร้องเพลงเด้อโต
ได้ครับร้องเพลงได้ครับ
ฝ่าผ้าหัวอาจารย์อด
เราพาใจ
ว้า
เออเราพาใจ
ฟ้าผ่าใจ
เราพาใจ
เออนี่หลายคนถามหารถว่ารถไปไสคือบ่ค่อยเห็นคลิปบางที่ก็อยู่หลังกล้องน้องเขาอาจจะเว้าบ่ทันได้
แม่นครับ ท่านในคลองครับผม
ของ
ครับ
อ่ะถามเลยมื้อนี้ท่องบ่ท่องเฮาก็ถามแหละ
ครับผม
เป็นหยังโตคืออยากมาอยู่ในแก๊ง104เฮาถามให้พี่น้องเปิดใจพี่น้องเพิ่นฟังเลย
เออเปิดใจเลย เปิดใจพี่น้องฟังเลยเป็นหยังจังอย่ามาอยู่แก๊งนี่
แบบว่า ผมก็อยาก มีอนาคตครับ แบบอยากเป็น ยูทูบเบอร์ไหมครับ เห็นอ้ายเขาเจ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์ ผมก็เลยอยากมา เป็นว่ามันรู้สึกจั่งใดว่าที่เป็นยูทูบเบอร์นี่มันลำบากคือจั่งอาชีพอื่นบ่หรือจั่งใดนั่นนะครับผม
เฮาสิบอกว่ามันเป็นอาชีพที่สบายและไม่มั่นคง
และ
อาชีพนี้มันเป็นอาชีพบ่มั่นคงเด้
ที่ว่าบ่มั่นคงครับ แบบว่ามันอาจมีต่ำมีสูงจั่งซี้ไหมครับ อาจสิมีขึ้นมีลงครับ แล้วแต่เราสิจั่งใดล่ะ
เอามีต่ำมีสูง
<chuckles>
11ไฮโลพร้อมบ่มีติ
เดี๋ยวได้
แบบว่า
ว่า
แบบ
มันบ่แม่นจังซั่นน้องอาชีพนี่คือมันบ่มั่นคงมันบ่แม่นมีต่ำมีสูงดอก
แม่นครับ
เออมันว่าสิได้ตลอด
ฟังเฮาเว้า
ว่าสิได้ตลอดไหมครับผม
มันต้องรอเวลาไปเรื่อยๆ
ผมก็อยาก รู้ว่าเป็นแบบจั่งใดยูทูบเบอร์เห็นเขาเจ้าเฮ็ด ว่าดีดีดีอยู่แม่นบ่ครับ ผมก็อยากลองมาเฮ็ดว่ามันสิดีบ่นะว่าผมก็เลยอยากเข้ามาลองเฮ็ดว่า เออน่าสิดีคือเพิ่นผมก็อยาก มีอนาคตจั่งซี้แบบ ผมมักแหมครับ ผมมักในทางยูทูบเบอร์แหมครับ การถ่ายคลิปการกินการหยังนี่แหมครับ มักแบบในทางนี้แหมครับ
มันบ่เป็นอาชีพที่มั่นคง
แม่นครับ เป็นแบบที่ว่าอาชีพที่แบบบ่มั่นคง มันอาจสิดับก็ได้ครับ ประมาณนี้ ผมก็บอกบ่ได้คือกัน
เฮากำลังสิบอกว่า มันบ่แม่นอาชีพที่มั่นคงก็คือ ในโซเชียลเนี่ยคนเกิดมาหลาย บางที เฮาอยู่ดีๆช่องบินเยอะแยะบินไปเฮาต้องมาเริ่มต้นใหม่นี่คือมันบ่มั่นคงคือตรงนี้
คนก็มาเรื่อยๆครับผม
คือว่าเฮาเล่นอยู่ดีๆบางทีเฮาโดนรายงานหรือโดนอิหยังก็แล้วแต่ปลิว เฮาก็จบ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาอย่าไปคาดหวังอิหยังกับมันมากๆช่วงที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไป
ครับ ครับ
เฮาบ่อยากให้โตว่ามาหวังกับมันเนาะ
ครับ
หวังอิหยังมากมายกับมัน สักมื้อหนึ่ง มันก็ เป็นตำนาน เสียเฮาโลดมันบ่มั่นคง
แม่นครับก็สิมา
แต่ว่าช่วงที่เฮาโกยได้เฮาโกยเอา
เรื่อยๆ ครับ
อ่ะ
ก็สิมีรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นอ้ายมาเรื่อยๆครับผม
ฟังเพลง
งานนี่บ่ได้หวังว่าอยากได้เงินได้ทองแต่ว่าใจรัก
แม่นครับใจรักครับใจรัก
เออใจรักต้องมาจังซี่
อยากเฮ็ดถ่ายคลิปครับ อยากเฮ็ดมาแต่อยู่เรือนแล้วครับผม
ใจรักด้วยนี่ ใจรักด้วยนี่
ใจรักอีหลียอมรับ
มาทางโรงงานเลยมั้ง
งานก็คืองาน
มาหมดโรงงานมันนั่นน่ะ
งานก็คืองานตัวครับอันนี้ เอาเลยครับลองเลยครับ
เอา
ครับ
พี่กิต
เอาโซ่เพลงเพิ่นเบิ่ง
ลองฟังเบิ่งนะครับผม
เออ
จำได้บ่ว่าฮักสองเฮาเกิดขึ้นตอนใด ฮักเกิดอยู่ไสเบิดทั้งใจให้อ้ายคนเดียว สิเกิดอีหยังสิฮักอ้ายบ่ว่าเป็นไผบ่เคยแลเหลียว สัญญาว่าสิฮักเดียวสิบ่ปล่อยมือ และความฮักที่อ้ายให้เจ้ามันออกจากใจ อาจสิบ่ดีคือไผถึงฮักอ้ายสิบ่มีค่า แต่ว่าอ้ายฮักเจ้า คันสิให้ตายก็ตายแทนได้ ชีวิตอ้ายบ่มีความหมายถ้าอ้ายขาดนาง แต่มาวันนี้ สิ่งที่อ้ายเสียใจ คือว่าเจ้ามีไผ มาแทนที่อ้ายแม่นบ่ ปานถือฟ้าผ่าอ้ายเป็นสายล่อฟ้าผ่าลงกลางใจ เมื่อหัวเจ้ามีภัยเมื่อหัวเจ้าเบิดใจ จากอ้ายละคนดี เจ็บเด้หัวใจ ถูกเจ้าทำร้ายแหลกสลายบ่มีชิ้นดีคำสัญญาสองเฮาที่มี โอ้ บ่มีวันสิหวนคืน
โอ้สุดยอดพี่น้อง
ประมาณนี้ครับผม
อันนี้คือผลงานเพลงฟ้าผ่าหัวปลาเข็ง
ฟ้าผ่าใจ
อืม
ฟ้าผ่าใจเนาะ
ครับ
ครับเสิร์ฟ
เขียนเองแต่งเองโดยน้องกิตกฤษณะจังไดก็ฝากพี่น้องสานฝันให้น้องนำเด้อเฮากะ สิสานฝันให้โต เป็นจริงแท้
อยากให้ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริงแท้ แต่ว่าฝันนั้น
ว่าต้องเฮามีต้องมีความพยายาม
อืม
ครับผม
กล้าเฮ็ดกล้าทำกล้าแสดงเลย
สิถึงปลายทาง หรือบ่ถึง มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องอยู่ขึ้นอยู่กับผลงานเนาะแต่ว่าเฮาสิสานฝันให้โตให้เป็นจริงให้ได้ สิ่งที่โตเข้ามาหาเฮา น้องล่าเฮาก็สิเฮ็ดให้โตให้ได้
ครับผม
เฮาซอยได้ เท่าที่ซอยได้อะ
ครับผม ช่อง YouTube น้องก็บ่ได้เฮ็ด
เอาเปิด ท่านได้มีช่องเลยสิ
บ่
ยังมันทำ
ตอนนี้ติดช่องคลอดอยู่
โอ้ติดช่องกดอยู่โต
<laughs>
หาเปิดช่องให้แล้วนะเด้อ
อืม
สิเอากับเจ้านี่ช่องลืบดาก
ต้องดื่มดากันดิเอาน้ำกันน่ะดิ
โอ้เอาลืมดาก็ได้กัน
<laughs>
ช่องลืมดาก็ได้วะเนี่ย
เดี๋ยวสิเปิดให้เนาะ
ครับผมเปิดให้เปิดก่อน
เดี๋ยวก็ค่อยๆเปิดเอา
เออ
กะขยัน
ครับผมค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไปก่อน
ค่อยๆเปิด
อาจจะเป็นเพลง cover หรือยังกะขอให้ขยัน
เออ
ครับผม
ช่วงนี้ก็ อยู่กับแก๊ง104ไปก่อน
อ่า
แต่ว่าหน้าตาก็คล้ายๆผู้หญิงออดอยู่เด้หล่อคือกันอยู่
ว้าย มันบ่ธรรมดาคือกันเด้นั่นก็ได้
เจ้าเด้อบ่ธรรมดาสุดยอดเลยว่ะ
แต่ไปสักคิ้วมานี่หล่อครับ
แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะของแท้เนาะ
นักเลงตัว ทุกมื้อนี้นักเลงตัว
เออนักเลงดิ
เมาแล้วหิวเมียนหิวปืนอย่างเดียวตัว
เออ มีนิ้วปืนดิ
มีไล่อ้างหรอผมบ่ย้านคือกันแล้ววะ
เออนะ
มีไล่ข่มขู่เนาะสักคิ้วข่มขู่ซะไว้ซื่อ
ขาใหญ่พร้อมเด้
เออ
บ่แม่นท่าใหญ่
ธรรมชาติบ่มีหยังดอก
หูหนวก
หูหนวกได้ตึกพัดหูหนวกทางใหญ่คือว่านั่นล่ะ
เอาพี่น้องจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสองคนนี้เด้อครับ
ครับผม
ครับผม
อีหยังมันบ่มี ทางแน่นอนหรอกครับ เพราะว่าผมก็สร้างให้เพื่ออนาคตเด็กรุ่นหลังไปได้ดีก็ผมและอาจารย์ออด
รุ่นต่อๆไปครับผม
ผมก็ดีใจนำเขา
ได้ครับ
แล้วก็บางคนก็มีอคติว่าเป็นหยังคือบ่ให้น้องเฮ็ดคงเฮ็ดคลิป ย้านมันไปได้ดีกว่าติ ผมบ่เคยย้านคนอื่นไปได้ดีกว่าครับผมเป็นคนสร้างคนอื่นไปได้ดีกว่าถือว่าผมเป็น ประสบความสำเร็จครับเนาะผู้ใดที่คิดได้แบบนั้นก็ ล้มเลิกซะบ่ต้องคิดดอก นะถ้าผมย้านคนอื่นไปได้ดีกว่า
เอ้า สิไปสร้างเฮ็ดหยังหั่น
ถูกแม่นเอาเฮาสิไปสร้างเขาเฮ็ดหยัง
สร้างเขาสร้างเขาขึ้นมาแล้วคันเขาได้ดีเฮาแฮ่งดีใจนำ
แม่นถือว่าเฮาประสบความสำเร็จ
เฮาก็ เออ แม่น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 ครับ
ครับผม สิ่งนี้คือแบบผมสิบอกไว้เลยนะไม่มีในสมองของพวกผม ผมเต็มใจสร้างครับ บ่รู้น้องมันเดินมาสิมันอาจจะไปได้ดี วันข้างหน้าไปได้ดีกว่าหมู่ผมก็ยินดี เนาะน้องๆสู้
ว่าแต่น้องๆ
ครับผม
ใจเอาแค่นั้นน่ะ
แมน
ใจเอาใจสู้
ครับผมสุดท้ายนี่ก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนครับอ่ะให้น้องฝากผลงานเพลง
ก็ขอฝากกันผลงานเพลงให้ด้วยครับไม่ว่าสิเป็น เพลงที่แต่งเองหรือสิมีอันหยังต่างๆนะครับผมอาจจะเป็นเพลง cover หรือจั่งใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับผมกฤษณะพงษ์เสือครับ
ครับผมสวัสดีครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมทีมงาน104ครับน้องๆก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ